สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมีนกับเบนนะคะ ก็อยู่กันที่งาน White Tube GIFA METEC นะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ไบเทคบางนาค่ะ โดยงานจะจัดตั้งแต่วันที่ 20 กันยาถึงวันที่ 22 กันยา 2566 ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันหน้าทางเข้า 103 นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศในงานกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณแอนชูค่ะที่บูธ Cat Cash นะคะ เดี๋ยวรบกวนให้คุณแอนชูนะคะ แนะนำตัว Product ที่นำมาจัดโชว์ในงานนิดนึงค่ะ
ครับก็ในงานนี้ครับเรามีเครื่อง 3D printer ที่ print ทราย ทำมาสำหรับโรงหล่อทั้งหมดนะครับ ก็มี 2 ประเภทนะครับ ทั้ง Lost Wax Process หรือไม่ก็ การหล่อในทรายนะครับ งาน GIFA มันเป็นงานที่เกี่ยวข้องตรงกับงานหล่อก็เลยมาโชว์ตัวเครื่องนะครับ เครื่องก็จะเป็นลักษณะ อย่างนี้นะครับ เครื่องเป็นเครื่องที่ผลิตจากเยอรมัน นำเข้ามาทำในอาเซียนมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบตรงนี้ครับ ตัวกระจกมันปริ้นอยู่ทุก 23 ชั่วโมงนะครับ ก็เหมาะสำหรับโรงหล่อที่มีงานเยอะ volume เยอะ หรือถ้าเกิดว่าท่านไหนหาธุรกิจใหม่อยู่ สามารถเปิดเป็นรับจ้าง service ก็ได้นะครับ บริษัทของเรานำเข้ามาจากประเทศเยอรมันนะครับ ก็ผลิตที่เยอรมันเรามาติดตั้งตรงนี้ครับ
แต่ว่ามีบริษัทที่ตั้งอยู่ที่ไทยด้วยใช่ไหม
ครับก็ถ้าเกิดว่าพูดถึง agent ที่อยู่ในไทยอะครับ ก็จะเป็น Cad Cast เลยนะครับ ก็ฝั่งทีมงานเราจะเป็นฝั่งที่ service ลูกค้า ระยะเวลาที่ลูกค้าใช้เครื่องอยู่อะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดว่าสนใจเรื่องงาน casting อะนะครับ เราอยู่ที่บูธ C22 ในงาน GIFA หรือถ้าเกิดว่าไม่ทันในงานนี้ครับ ติดตาม Facebook ของเราหรือเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวงานหน้าเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย